สบายดีทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่องของตุ๊กตาสารลงสารแล้วก็มาอยู่กับช่องของดีมด้าเนาะ
ดีมดาสาวน้อยร้องสาร
อัน
แมน
นี้น้องด้า อันนี้น้อง
น้องดีม
มื้อนี้เราจะมาเขียนภาษาไทยนะทุกคนในกระดาน
นี่กระดาน
กระดานนี้เลยแล้วก็ เป็นกระดานนะมันเป็นกระดานที่แบบ เป็นไม้แบบนี้เนาะเราจะใส่สอ ขาว
สขาวอยู่
จอขาวสัก
สอขาวมาเขียนเนาะน้องตุ๊กจะเขียนระหว่างภาษาลาวกับภาษาไทยให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าภาษาลาวกับภาษาไทยนี่มันจะแตกต่างกันแบบใดล่ะกะมันสิเป็นแบบใดเดี๋ยวน้องตุ๊กจะเขียนให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะ
นี่โซขาวก็จีเอาโซขาวพี่เนาะเขียน
เบิ่งแม่น
อ่ะ
หลังจากที่น้องตุ๊กเขียนซอเอ้ยเขียนซอ <laughs> หลังจากที่น้องตุ๊กเขียนภาษาไทยภาษาลาวแล้วปุ๊บเราก็จะมีกิจกรรมให้สองเอ้ยน้อง คือกันบ่ทุกคนคือกันเนาะมีน้องอีกผู้หนึงก็คือกัน
คือกันวะ น้องคนนึงนอนถึงเหือน
นอนอยู่เทิงเฮือนและให้สองคนนี้แข่งเขียนภาษาไทยกันว่าของไผสิเขียนงามกว่ากัน
แล้วก็ให้เอตุกเขียน
สิมีการลงโทษคนที่เขียนบ่งามเด้อ เอื้อเป็นกรรมการเอง
อ่า
คนที่เขียนบ่งามจะได้กินน้ำสองจอก
ป้าตอนนี้ก็อิ่มเลย
อิ่มไรบ่
ว้ากินน้ำ
เอาตะคือการลงโทษแบบง่ายๆ
เอ้ย
เอา
แล้วกะอีกอย่างมีลงโทษสองอย่างบ่ได้แล้วกะ
คือ
เต้นให้เบิ่ง เอาดีๆเลย ยังไม่ได้แพ้เลยยังไม่ได้แพ้เลย
ได้เลยชีวิตเจน
อ่ะเดี๋ยวให้ ไอ้ดีมแล้วก็ได้ไอ้ด้าก็ได้จับกล้องเดี๋ยวน้องตุ๊กสิเขียนให้ทุกคนเบิ่งอันนี้เขาจะเขียนเป็นภาษาลาวก่อนเนาะ ภาษาไทยนี่เขาต้องได้
เบิ่งโทรศัพท์
ภาษาลาวเจ้าของยังบ่จื้อแล้วมันจะเขียนอะไรดีนะเอามาเขียนกอไก่กันเนาะ ก็เอ้ยก็มัน เนาะ
เขียนเขี้ยวเว้ย
กอไก่
เขียนโซ่ยำไหนเขียนเขี้ยวยำนั้นก็
ขอไข่ โอ้ขอควาย งัว จอจอ
เขียนเขี้ยวแทน
สอเสือ สอซา
เขียนก็ว่าห้างเถอะตุ๊ก
เอาคนใจกว้างนี่มัน เอาเดี๋ยวก็ไก่เอาไก่เอาไข่เอาควายก็ชอบเสือสตางค์อยู่
เป็นอีก
ด่าเด็กห้างพูดว่ะเนาะโอ้ห้าง เอาไว้เอา
เอาลืมนี่เสร็จละเอามาบางทีนะ
ใหม่ดู เดี๋ยวเขามาแข่งอยู่กองเอาใหม่ทุกคนมาด่าเอาซูมใกล้ๆใกล้ๆมาเดี๋ยวไป มา
นี่ดิอันนี้
กอไก่โอ้ห่างเกินไปจังสิ
โอ้ยลืมไปแล้ว
ขอไข่ เอางัวแล้วบัดนี้
โอ้ยขอควยข้ามเลย
คอควาย งองัว จอจอก
ห้าง ห้างไปห้างออกห้างออกห้าง
สอเสือ
คือดิมร้อยเท่า
เดี๋ยวอ่านให้ฟังเดี๋ยวเรามาจดภาษาไทยก่อนแล้วเราจึงมาอ่านให้ทุกคนฟังเนาะภาษาไทยนี่ขอบ่อ่าน ใช้โทรศัพท์มา โอ้สักไปก็ได้ ภาษาไทยนี่ขอเป็นแบบ จะพอทันที
อ้าว
ภาษาไทยนี่ขอเป็นแบบ เบิ่ง ดีกว่า
เบิ่งเนาะเพราะว่าอัน
แม่น
จังได๋ก็สิเขียนเป็นหนังสือลาวให้เบิ่งอีกแหละสว่าบ่อ่านบ่เบิ่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดนะไม่พูด <laughs> นี่เราจะเบิ่งนะวันนี้
ไปแคปมาจากนั้นมา
แกมาจาก YouTube
อยากก็ไก่ขอไข่ขอควาย
อู้ภาษาไทยนี่เขียนยากเด้อสิบอกให้
แต่ว่าคนที่เป็นคนไทยเยอะแล้ว
โง่ โอ้ถ้าอัน
ง่าย
ง่ายก็แบบเพิ่นเขียนผู้เดียวก็แล้วเนาะแต่อันน้องดีมกับน้องดาเขียนบ่เป็น
อันไม่ตัวอย่างไอ้ตุ๊ก พอพูดขึ้นอ่ะ
งามอยู่เลยเนาะ
อีลาเห็นในโทรศัพท์ละ แล้วจึงว่าเขาเอ่ยว่างาม พาดเบิ่ง
อุ้ย
งามอีหลี เสียนะคนงามเขียนงาม
งามอีหลีนะทุกคน
คอควาย
ลอง
อันนี้น่าจะเป็นเต่าเต่า
ตาเต่า
โอ้เขียนยาก
เขียนยาก
ยอดเด้อ
แต่ว่างาม
โอ้ขนา ดไอ้ตุกยังว่าเขียนยากดีมสิเขียนได้บ่
เอาเอ๊ะเป็นแต่จอกๆมาให้กินนี่ก็ได้
ในฟอนเนาะทุกคนทำเป็นไผ่แพ้
<laughs>
ดีกับด้าฮันแหละเอ้ยบ่ได้แข่งนะ
ไอ้ตุ๊กหอมไอ้ตุ๊กหอมไอ้ตุ๊ก หอม
no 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 เอ้ยเขียนงามอยู่แล้ว เอ้ยบ่อยากแข่งนำ
ยันสองคนในฟอนต์
อันนี้ตัวอย่างวะเออประมาณตัวนี้อู้ไก่ไก่สิเลี้ยวเด่นนะอีกตัวสามแถวคุณ
<laughs>
เกิน นี่ทุกคนหนังสือไทยที่ลงตู้เขียน ชั่วโมงหนึ่งกับ30 นาที กอไก่คอไข่ มือดึบคอควายต่อเต่า จอจัก จออันนี้บ่แม่น
จอ
อันนี้น่าจะเป็นจอจาน อันนี้บ่ฮู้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 อันนี้เป็น
บ่ฮู้หมด
อาจจะเป็นยอยิ่ง บ่ฮู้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 อาจจะเป็นดอเด็ก
ต่อต่อ
อันนี้คือตัวอะไร คือตัวอะไรอะ ตัวอะไร แปลกไปทุกคน น้องตุ๊กเขียนคือบ่นี่หนังสือลาว
คือว่าแบบอัน
มีจักโตนับบังดูนับบังดู
นี้คล้ายๆคือขอไข่สองตัวเลยเนาะ
แม่นๆมีจักตัววะนับบังดู
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43
1 2 3 4 5 43
43ตัว
ลาวดิลองนับของลาวเบิ่ง
23
1 2 3 4ไม่ว่า27 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20 11 12 13 14 15 16 27
เออ 27
จบ
27
27ตัว40
40 40ไปแล้ว
43 ปาดจับดูด้วยซับไปยืนไปดึก อันนี้เป็นหนังสือลาวและอันนี้ก็คือเป็นหนังสือไทย
แมน
ต่างเดียวขนาดเลยทุกคน
แมน
หนังสือลาวนี่จะน้อยแล้วก็สระน้อยเลยน้อยแต่ว่าไทยนี่จะแบบหลายแต่ว่าไทย
หน่อย
บางคนก็ว่าภาษาไทยมี น้องตุ๊กอ่านบ่ได้ทุกคนแล้วก็เขียนด้วยแบบเขียนระบบเบิ้ง นำโทรศัพท์นี้เบิ้งบ่ได้ทุกคนถ้าว่าเขาเขียนนำโทรศัพท์นี้สิเขียนง่ายทุกคนเพราะว่ามันมีให้เขาเบิ้งเขาก็เลยฟ้องสระเขียนตัวเองได้นะแต่ว่าอันนี้นะเขาบ่มีได้เบิ้งเขาจะเป็นต้องได้เบิ้งว่าเขาเขียนบ่เป็น
แมน แมน แมน
อันนี้เป็นอันนี้ของเราเป็นประเทศของตัวเองก็คือเขียนง่ายแล้วก็ อ่านง่ายแล้วเป็นประเทศของตัวเองเนาะอันนี้ถ้าเป็นคนไทยนี่ก็อ่านง่ายเขียนง่ายเนาะตามภาษาบ้านไทยบ้านมันนั่นแหละ
แมน แมน
ภาษาประเทศไทยประเทศมันนะ
ถ้าที่เขียนก่อใกล้ประเทศลาวแข่งกันกับน้องได้นี่น้องดิมเขียนแล้วไว
แล้วไวอยู่แต่ว่าบอแล้วจะให้เขียนนี่ให้น้องดีกับน้องด้าแข่งกันเนาะแข่งกัน
เขียนทางภาษาลาวเขียนทางภาษาไทย
บอเขียนแต่ภาษาไทย
ภาษาไทย
2 นาทีทุกคนเขาจะจับเวลา2
2 นาที
นาทีให้เพื่อเขียนน้องตู้เขียนนี่ประมาณ 3-4 นาทีเลยนะอันนี้เขาเขียนเพื่อความงาม
ชั่วโมงหนึ่งน้องดาวต้องเขียนชั่วโมงหนึ่ง
เออไอ้ตุ๊ก ไอ้ตุ๊กงามบ่งามก็ยาวอะเขียน
อันนี้เขียนเพื่อความงามแม่เป็นกรรมการบอซันล่าถ้าอัน น้องตุ๊กไปแข่งกับน้องดีมน้องด้าสินะเขาก็จะแบบ
บ่มีหุบ
บุยกรรมการ
แมน
น้องดากรรมการ
ขี้ยานเต้นนะเพราะว่าเต้นบ่เป็นนะตึ๊ดตึ๊ดไง โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา ให้เบิ่งกันอีกครั้งเนาะว่าแตกต่างกันแบบไหนมาเบิ่งเลยนี่
โอ้ทุกคนน้อง
โอ้ไอ้ดีกับปนหัวมันเนาะ
ฮะ
ไอ้ดีมันเมื่อคืนเบิ่ง
<laughs> นี่ เบิ่งภาษาไทยที่เขาเขียน
ไอ้ตุ๊กเอาก็
ถ้าเขียนเป็นบิ๊กโฟนนี่สิเขียนง่ายแต่ว่าที่เราเขียนเป็นสอมันก็เลยเขียนยากนิดนึงเนาะ
บิ๊กฟุตบิ๊กฟุตแต่เขียน
นี่ ให้น้องดีมกับน้องด้าแข่งกันเบิ่งว่าไผชนะ
ไป
เดี๋ยวเราจึงมาเริ่มจับเวลากันเลย
ที่เขียนไปเต็มกระดาษ
เริ่มกระดาษก่อนเนาะ
เริ่มมา
ลึบทางนี้ออกห้าม
มา หัว ทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะแข่งแล้วนะคะก็คือจับมาโทรศัพท์ไผ่โทรศัพท์มัน
นี่
คนละฟากอันนี้เป็นน้องดีมเขียนชื่อใส่ก่อนเขียนชื่อใส่กระดาษก่อนมา
โอ้ น้องดีม
ดีม
มึง
เขียนชื่อใส่เขียนชื่อใส่
เขียนเป็นภาษาลาวอ่ะ
อันนี้ดีอันนี้ได้บ่ นี่อันนี้เป็นหนังสือลาว
ดีม นี่ชื่อดีมภาษาลาวที่เป็นแบบนี้
ดีมภาษาลาวด้าภาษาลาวตุ๊กภาษาลาวงามลูกเดียว ตอนนี้เวลาจักโมงแล้วเดี๋ยวน้องตุ๊กมันเบิ่งโทรศัพท์เขาจับเวลากัน
เอาเลย
3 นาทีเนาะที่แรกฮันอีตนเด็ก <laughs> เฮียเขียนเมื่อกี้เขียนซ่าซ่ากันเลยเอาเปลี่ยนเป็น3 นาทีโอ้ยตกใจป้าตกใจหน้าเจ้าของ ตอนนี้3:17 3:21อะ3:21
โอเคเริ่มเลยวะ
อ่ะ1 2 3เริ่ม
ยานในฟอนต์นี่เนาะ
แต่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 
อย่างนี้อ่ะ
เอาไว้ไว้เขาก็ยังมาไปมาเยอะ เขาก็ยังมาไปมา
เออ
เอองามเยอะ น้องน้องค่อยเรียกแล้วก็พี่ตอนนี้ไปถึงกันข้อใครข้อควรแล้วนะคะ
ไอ้ดิวว่าเขาเพื่ออะไรดิว
ฮอนละดิ สวัสดีชื่อเร็ว ไปไป
เอา
เออดีมไปไหวอยู่ได้ดี
เนาะไปไหว
ตัวเห็นสบอ เอาไปไปเร็วเร็วเร็วเราต้องรีบนะคะเราจะให้พี่เราแพ้ เราจะแพ้พี่เราไม่ได้นะเข้าใจไหม เราจะให้น้องเราแพ้เราไม่ได้ เสียทั้งเสียทั้งน้อง ขอโทษเจอที่เจอ พ่อเจ็บเดียว เออด้างามด้า เร็วเร็วดิมกับงามแต่ว่า เจอแค่ฟัน เออดิไอทีมแค่งามได้แต่ว่า งูลอยน้ำ มั้ง
อืม
นี่เร็วๆได้ภาพเวลาจากนาทีละอุ้ย18อะไร21เก็บได้นะเก็บอีกบาทกะ
เก็บแล้วไม่เก็บได้
เราจะให้พี่สาวเราชนะไม่ได้นะ
ไอ้ตุ๊ก
ไม่งั้นเราจะได้ ไม่งั้นเราจะได้ฟอดนะ เราจะให้น้องสาวเราแพ้เราจะแพ้น้องสาวเราไม่ได้นะไม่งั้นจะได้กินน้ำนะ เร็วๆเร็ว
เออ มันติดกัน ไอ้ตุ๊กยาวเอาอีก
ว่าตั้งสมาธิคิดว่าอยู่ในวัดเถอะวะ
ข้าอยู่ในวัด
รีบเขียนรีบเขียน สู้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 
ข้าอยู่ในวัดเงียบๆหน่อยข้าไม่มีสมาธิเทพ
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือ 15:20แล้วเนาะ
โอ้เนาะ
อีกนาทีเดียว
อีกนาทีเดียว
อีกนาทีเดียวแม่นแล้ว อ่ะต่อให้ซะต่อให้อีตุนเอา23 23สิเก็บ
อ๋อ
เอาแถวนึงยังบ่ได้ไปจุยลาเขียน
แถวที่สองก็นี่
แม่นวะคือเขียนต่อเดียวสนะเขียนลงแถวนี่แม่
บ่
นี่23เก็บเนาะมา เร็วๆเร็วๆ
อ่าเย่
อย่าพูดอย่างนั้นข้ากูมันนะจ๊ะ
ตอนนี้จนได้ 3:28เฮียนไปประมาณ10 นาที <laughs> ป๊าด ตัวที่แล้วเอามายืนเข้าเบอร์ข้างมันไหม เร็วๆไปยืนเร็ว ของใครจะสวยกว่ากัน
นี
เร็วๆ
่
เบอร์ของน้องดีม
แวบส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 แวบ
คิว
ปิ้งปิ้ง สมหน้าไปยืนของเธอ แฮมเทม
ติวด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 ิว
สมหน้า
ทุกคนนี่แม่น้องดีมกับน้องด้าเนาะเขียนครั้งแรกที่เขียนใส่อันกระดานปกติก็มีแต่เขียนอยู่มือถือ
และ แม่น
แม่น
ฝากซ่องหน่อยสิ
ทุกคนก็ฝากไปติดตามช่องดีมด้า
ดีมดาสาวน้อยล้องชานเด้อ
แม่นก็ฝากไปติดตามช่องดีมด้าสาวน้อยล้องชานเน่นี่น้องดีมก็
ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ที่
710อัน 17แม่น
17 คน 717แต่ว่าชั่วโมงอันได้
717 พัน
1,900
อย่าเบิ่งกัน
1,900ไปแหละไม่ละ1,900 ไป
นั่นละมันก็ลอยไป
อ่ะเดี๋ยวเรามารอฟังผลกันว่าใครเป็นคนชนะ
ใคร
FC ทุกคนคิดว่าแม่ของใครชนะเอ้า
เอ้าของ
ตัวนี้ตัวน้อยแต่ว่าก็โอเคงามอยู่ตัวใหญ่ก็งาม และคนที่ชนะก็คือ
ไอ้ดีม
ไอดีพี่
นี่มาละ
เฮ้ยคนแพ้ต้องทำอย่างไรอ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนเดี๋ยว
เอาเราเขียนเต้นเขียนเต้น
เปิดเพลงแม่ชื่อเต้นน่ะ
บอกแล้วบอกเอ้ยห้องกันได้
เอาห้อง เอาน่ะลุกขึ้นดีๆไม่ได้
ลุกขึ้นแม่เพลงกันเดี๋ยวดี
เพลงยัง
เพลงอะไรเดี๋ยวล่ะคิดดู ใส่เพลงอย่างดี
เพลงอย่างว่า
ผู้เต้นมากเพลงยัง
งานถึงมาสู้
เอาเต้นดูงานทางงานกันได้เอา เอาลุกขึ้นลุกขึ้นคน
อะไรตัว เอาติมแม่
เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ
นี่ทุกคนดังๆกินจอกหนึ่ง
ตาหาย แซ่บๆเด้อคิดจะเป็นน้ำอันเป๊ปซี่ ถึงแม้จะไม่มีกลิ่น
และไม่มีรส
แต่อีต้น พอละจ้องเดียวพอละอีต้น
โอ้ น้องเธอก็เต็มห้องละ
เต็มห้องเลย
จอกใหญ่โพดเลยเนาะ
จอกหนึ่งเฮยตุ๊ก
กำลังยากพอดีเลยใช่ปะ
โอเค
ทุกคนก็จบไปแล้วเนาะในการแข่งขันในมื้อนี้ก็ถือว่าให้น้องๆคนที่เขียนภาษาไทยครั้งแรกแล้วก็
แม่น
ได้มาโปรโมทช่องให้น้องเลยพร้อมเลยเนาะนี่
พอดีกระม่วนในนอนลิ้นนี่ก็แบบว่าตื่นเต้นในการเขียน
มู
แต่น้องดาวแต่
ตื่นเต้น
แมน
น้องดาวมาตื่นเต้นเพราะเต็มท้องจิบท้องละ
จะพอมามักเต้นในว่าเพลงบอลทองซ้ำ ไปก่อนเพลง
ไปก่อน
อันนี้ก็คือใบย่องยอของอาจารย์แล้วก็ใบย่องยอใบยั่งยืนต่างๆเนาะอาจารย์สอนน้องตุ๊กเองทุกคนอาจารย์แล้วคำกับอาจารย์เวิร์น
แค่มีหลายกันนี่ก็ยังบริมาติดหมด
แม่นน่าจริงมีหลายกว่านี้เนาะ
น้องตุ๊กเดทได้จากใบละ
โอ้ยนับบร้อน
เนาะตอนนี้ตุ๊กเฮียนแม่ได้เกือบทุกเดือนวะ
นับบ่ร้อน โอ้สมัยนั้นสมัยนี้ดู โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะวันนี้ก็ได้มาสนุกแล้วก็เฮฮากับน้องๆกันเนาะทุกคนแล้วเราก็ได้มา
แม่น
แม่
หัดเขียนภาษาไทยถามว่าเขียนได้อ่านบ่ได้จักตูเลยกอไก่งองูวอแหวนเท่านั้น
แม่น ก็ใกล้
เท่านั้นเท่านั้น
แม่นเท่านั้น
สามตัวนี้แหละที่ง่ายนะกอไก่งองูวอแหวนเท่านั้นอีหลีทุกคน
แม่น
แม่
แต่ว่าทำพิมพ์โทรศัพท์นี่จะพิมพ์ง่ายเนาะ ก็ฝากทุกคนไปติดตามแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ในช่องของ
ดีมดาสาวน้อยร้องสาวนี่เด้
ดิมได้
แม
อ
แมน่
น
แต่คลิปเราทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบา
เดี๋ยวทุกคน
ยเดี๋ยวโอ๊ยมีของฝากอีกแล้ว เร็วๆดีเร็วๆด้า เขาได้ของฝากมาอีกแล้วทุกคน
นี่
มา นี่ โอ้ได้ของฝากอีกแล้วก็คือมีหอมซีที่เพิ่นปลูกเองแล้วก็มีผัก
แม่น
ผักกาดเนาะ
ไปแกง
ผักกาดไปแกงใส่ไก่แกงอย่างต่างๆเนาะนี่ เดี๋ยวคลิปนี้เราทุกคนไปก่อนเนาะขอบใจหลายๆเด้อขอบใจเด้อแม่เวิร์น
โอ้ยเป็นยัง
โอ้เดี๋ยวเราไปเบิ่งแม่เวิร์นกันเลยทุกคนนี่ทุกคนครอบครัวของน้องอดีมน้องด้าเนาะกะ
สบายดีทุกคน
<laughs> สวัสดีอันนี้แม่เพิ่นแม่เวิร์นอาจารย์เวิร์นเพิ่นกำลัง
แม่น ให้อัน
สบายดี
หาขี้ดิน
ให้เบา
สบายดีนะ
<laughs> น้องคนเล็กของเขาดื้อมากเลยอะ
ให้เบาอันที่ดินใส่เบาที่รองกาเบี้ยอย่างเฮ็ดน้ำแม่กุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กกับไฮคือกัน
แม่นก็สิเฮียนเฮ็ดน้ำแม่กุ๊กกิ๊กหั่นล่ะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
น่ะ
แม่นเคยเฮ็ดจักเทื่อเด้นี่
นี่เพิ่นเอาให้เฮา ขอบใจหลายๆเด้อ
เป็นหยังใดก็ฝากทุกคนหันมาติดตามช่องน้องดีมน้องด้าสาวน้อยลองสารนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฮ็ดคลิปต่อไปตั้งใจสุดเลยน้อง
แมน ตั้งใจขนาดเนาะโอเคทุกคน
ขอบใจเออตุ๊กคือกันเด้อเนาะขอบใจเออตุ๊กแม่
แม่จังเลยก็ขอบใจไอ้ตุ๊กเลยแหละเด้อ
เข้าใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวลงตุ๊กก็ขอตัวมาก่อนเด้อบ๊ายบา
บาย
ย